สวัสดีค่ะวันนี้เรามาแนะนำสถานที่พักผ่อนใหม่ มิสเตอร์คอร์นฟาร์มแอนด์คาเฟ่อยู่ที่ขอนแก่นนะคะ
ตัดกิ่งออกใช่ไหมอืม
ตัดออกมันต้องตัดออกค่ะ ถ้าไม่งั้นลูกมันก็ไม่โต เราต้องแต่งกิ่งออกเรื่อย
อืม แต่งออกเรื่อยๆอ๋อกิ่งที่แบบอันนั้นเขาจะเอากระโดงเดียวนะคะ อืม สมบูรณ์มากเลยนะเนี่ย
ท่านผู้ชม
สวยมากเลยอยู่ใน
เต็มนี่ท่านผู้ชมของ
แปลงมะเขือเทศพันธุ์เรสเบอร์รี่นะคะ
ขออะไรไหม
ดกมากเลยนะคะ แถวนี้สุดยอดมากนะคะ ที่ฟาร์มมิสเตอร์คอร์นนะคะ
พื้นที่ทำการเกษตรของเขาเกือบ 20 ไร่ มีการปลูกข้าวโพด พริก พืชผักในโรงเรือน สลัด ดาวเรือง คอสมอส รวมถึงพื้นที่ในการเช็คอินสวยๆ หลายจุด โซนนี้เป็นสวนที่ปลูกดาวเรือง มีดาวเรืองมากกว่า 100 สายพันธุ์ พันธุ์ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นพันธุ์ดอกสีขาว ซึ่งเราไม่ค่อยได้พบกันนะคะ นอกจากนั้นก็มีพันธุ์ดาวเรืองที่มีหลากหลายเฉดสี มีความสวยงามกำลังบานสะพรั่งในช่วงนี้ ท่านที่ชอบดอกไม้ไปถ่ายรูปได้เลยนะคะ ดาวเรืองเหล่านี้เจ้าของฟาร์มเขาตัดเป็นไม้ดอกขายนะคะ นอกจากนั้นท่านที่สนใจอยากนำไปปลูกที่บ้านก็สามารถซื้อเมล็ดพันธุ์จากเขาไปได้นะคะ จำนวนดอกดาวเรืองที่เห็นอยู่นี้ มีหลากหลายพันธุ์ด้วยกัน และมีการรวบรวมไว้และมีการปลูกไว้อย่างสวยงาม ท่านที่สนใจก็สามารถเข้าไปชมเข้าไปดูเข้าไปถ่ายรูปเข้าไปเช็คอินได้ค่ะ
ได้รถของดินของอะไรด้วย
นอกจากนั้นท่านยังสามารถตัดผักสดๆจากฟาร์มผักสลัดที่มีรสชาติที่ดีมาก
ใช้ผสมเป็นดินปลูก
อืม
เพราะว่ามันจะลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมีได้เยอะค่ะ แต่ถามว่าได้ใช้ไหมก็ใช้อยู่แต่ว่าน้อย โดยเฉพาะพวกผักใบอย่างเงี้ยมันเร็ว
อืม
มันเอาพวกนี้เข้าช่วยด้วย
อืม เหมือนผักใบนี่มันต้องการปุ๋ยแบบไนโตรเจนเยอะนะคะ
ใช่
แล้วอายุเขาก็ไม่นาน
ไม่นาน ส่วนมากลูกค้าก็จะชอบอันนี้
อืม แค่อยู่ในสวนนี้ก็ happy มีความสุขแล้วเนาะ
ค่ะ
สุดยอดมากเลยนะคะ
วันๆนี่เร็วมากเวลา
อืม
คือทำไม่ทันละค่ะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้เข้าไปรับลูก
ยิ่งถ้าเปิดฟาร์มถ้าคนรู้จักเยอะนี่ยิ่งจะ
ค่ะ
เนาะแล้วมันก็ถนนก็มาง่ายนะคะเลย
ค่ะ
ถ้านับจากอำเภอเมืองมาก็สักประมาณ
น่าจะ20 โล
20 กิโลเนาะ
ค่ะ 20
ยังอยู่ในเขตอำเภอเมือง
ค่ะ
ขึ้นตำบลโนนท่อนเนาะ
ตำบล อันนี้
เลยทางเข้ามาไม่ไกลนะคะ
สำหรับข้าวโพดที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นพันธุ์แก่นมณี 109 สามารถรับประทานสดได้มีรสชาติหวาน อร่อยมัน
อันนี้
เขาเรียกแห้ง
มันจะแค้นไหมล่ะ
ไม่แข็งครับ น้ำ
โอ้เสียงกรอบมากเลยนะเสียงอย่างนี้แสดงว่าสด
หวาน
โอ้
ประมาณเฉลี่ยประมาณกี่บิก
มัน หวานมัน
ถ้าอยู่ที่บ้านเราอยู่ที่16 บิกถ้าขึ้นไปเชียงใหม่เชียงรายอยู่ที่10 บิก
โอ้ยิ่งหนาวยิ่งหวาน
ยิ่งสูงยิ่งหนาว
ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งหนาวยิ่งหวาน
ยิ่งหนาวยิ่งหวาน
มันดังกรอบเลยนะ
โอ้ตัวใหญ่มาก
คือมันจะแบบนะสุดยอดมากเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มากก็ดี กัดไว้ไว้เลย
บ
อ้อนอ้อน
สนะทำคลิปเหรอเจ้า
โอ้ยมันนี่จะรีบตรวจแล้วเนาะอีก9 เดือนเองนะ
เออนับถอยหลัง โอ้ย
อืม
ที่เจ้าไทยให้เราเห็นหน้าเต็มๆน้ำเนื้อเจ้าจะขาดหัวขาดไทยเด้อเสียง
อร่อยมาก อร่อยไหม
อร่อยมาก
อืม ดูหน้าก็รู้นะคะ
ชื่อ
น้ำนมแบบสุขภาพไม่ใส่น้ำตาลได้เลยนะคะ
ดูเสียง อ๋อไม่ใส่น้ำ
ครับ
ไม่เห็น
วันนี้ก็ เรามาชิมข้าวโพด
สดสดจากแปลงเลย
คือ สดๆเลยครับ ชื่อพันธุ์แก่นมณีครับ
อืม
ซึ่งเป็นการปรับปรุงพันธุ์โดยเจ้าของฟาร์มเองนะครับวันนี้ครับ อันนี้สีสดใสกินสดได้ครับ
เขาบอกว่าเขาเป็น
แต่ว่าเวลาถ้าต้องการทานสุกนะครับ ก็คือต้องไปนึ่งนะครับ ไม่อยากให้ต้ม
อืม
เพราะสารสำคัญในตัวข้าวโพดจะ
แอนโทไซยานิน
ใช่ครับจะหดหายไปจริง ๆ เราก็อยากให้นึ่งนะครับ
แต่เราทานสดก็ได้นี่
ได้ครับได้ทั้ง
คุณชาวลองรับประทานดูนิดนึง กัด โอ้โห
โอ้ย ต้องมาหวานเนี่ยครับพี่น้องครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ